ดีนะคะ สวัสดีแม่ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ ขาเป็นไงบ้างลูกขาพี่พลายบัวทอง ก็ปกติแล้วนะคะแม่ปกติแล้วนะคะ ขาไม่เป็นไรไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บ ทำไมผูกขาหลังไม่หลุดบ่นั่น ปล่อยส้มเนื้อไม้โอ้ยหอยไปนาไปไหนเลย ผูกขาหลังนะคะ อันอันผูกขาผูกขาหลัง
ขาหน้าเขาได้เป็นอิสระว่างครับใส่พวกมัน
จะเข้าไปไหนจะเข้าไปไหนมานี่ วานพาเดินเที่ยวออกกำลังกายทุกวันนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นช่วงนี้พี่พลายบัวทอง ได้เดินออกกำลังกาย อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาว ช้างก็ หนาวเหมือนกันนะคะแม่ช้างหนาวเราต้องให้เขาอาบแดดนะคะ ช่วงเช้านะคะ ให้เขาอาบแดดช่วงเช้า จะได้
เอ็นมาโอ้ย เอ็นมาถอยมา
สวัสดีครับด้วยลูก สวัสดีครับแม่แม่ด้วยเร็ว ครับพี่สวย ครับสวัสดีครับผม ผมพลายบัวทองรายงานตัวครับแม่แม่ครับ เอาน้องควาน สวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะฝากช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายบัวทองช่องเล็ก ๆนะคะ ยังไงก็ฝากแม่แม่ทุกทุกท่านด้วยนะคะ ไปอเมตานะคะ ช้างพิการขาหน้าด้านขวานะคะ ปีนี้ก็ยี่สิบสองปีหน้าก็ยี่สิบสามนะคะแม่ ปีหน้าก็เข้ายี่สิบสามแล้วนะคะ พี่พลายบัวทอง พี่พลายบัวทองบัวทองบอกว่าอยากให้แม่แม่จัดวันเกิดให้สักครั้งนะคะ วันที่แปดมกรานะคะ วันเกิดพี่พลายบัวทองนะคะ ยังไงก็ฝากแม่แม่ด้วยนะคะเผื่อแม่แม่ท่านใดอยากจัดวันเกิดให้กับพี่พลายบัวทอง จะได้มีเพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมเยียนพี่พลายบัวทองมั่งเนาะแม่ๆเนาะมาให้กำลังใจนะคะ จะได้มีเพื่อนฝูง น้องก็เป็นช้างพิการ ไปไหนไกลๆก็ไม่ได้นะคะ รับงานกับเขาก็ไม่ได้นะคะ อยู่แต่บ้านนะคะ ช่วงนี้ก็ ดีที่มีน้องปานนะคะน้องอันได้มา ดูแล ดูแลแล้วก็พาเดินเที่ยวนะคะ ก็ รุ่นเดียวกันนะคะรุ่นเดียวกันนะคะแม่ อายุก็เท่ากันเลยกับพี่พลายบัวทอง เท่ากันนะคะ ปานอันนี้เกิดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกาเป็นพี่นะคะ พี่ เดี๋ยวจะพาแม่แม่เดินไปดูคุณปู่ซิว่าคุณปู่หนาวไหม คุณปู่หนาวไหมคุณปู่ไปถามดูคุณปู่ซิว่าคุณปู่หนาวไหม ไปหาปู่คำแก้วสักนิดนะคะแม่ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกๆท่านนะคะตอนนี้มาอยู่มา หาปู่คำแก้วนะคะ
ก่อนไม่ต้นไม้นะ
ปู่คำแก้ว
คือก่อนก็เขาเรียกอะไรผมได้ของบุญเลย ก่อนเพื่อน
นุใหญ่ไหมกะกะลาเป็นแค่แล้วนุมา บุยิงเจ้าคือ เป็นไงคุณปู่หนาวไหม เป็นไงหนาวไหมคุณปู่ ปู่คำแก้วอาบแดดช่วงเช้านะคะวันนี้อาบแดดช่วงเช้านะคะลมเย็นเย็น ลมพัดเย็นเย็นบรรยากาศดีๆปู่คำแก้วอ่านเอ มีการไล่ชี้อีกนะคะปู่คำแก้ว เออ มองข้างหนึ่งเหมือนช้างตัวเมียนะคะช้างนี่มีมีมีสองเพศ อีกข้างหนึ่งเป็นตัวเมียอีกข้างหนึ่งเป็นเป็นพลายนะคะ เป็นพังกับพลาย คุณปู่ว่าอย่ามาแซวเด้อ อีกจะไปไหน คุณปู่ว่าอย่ามาแซวแม่ควาน คุณปู่ก็หนาวนะคะนี่หนาว หนาวตัวสั่นตัวงอ คุณปู่ยังไม่มีบ้านนะคะคุณปู่ก็อาศัยนอนอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ที่นอนของปู่คำแก้วนะคะแม่แม่ที่นอนของปู่คำแก้ว นอนอย่างนี้นะคะ เออ ปู่คำแก้วกินอย่างอร่อยอร่อยเลย จะไปไหน เดี๋ยวคอยดูคอยดูนะคะว่าปู่คำแก้วเห็นสอง ตัวนี้เข้าใกล้จะทำยังไงคอยดูเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวนี้หนีไม่ทันนะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนีไม่ทัน ระวังหนีไม่ทันเด้อ กินแต่ยอดนะคะปู่คำแก้ว ไหนลำมันไปไว้ตรงไหนนี่ ลำมันไปไว้ตรงไหน ฮะอากาละลอกกาส้มละโดนะ กาส้มที่กล้องเนาะมันนี่ละ กาส้มมาเจียงจ้า อันนี้ต้อยจ้ากับอันจ้ากับบ่ไหม คิดไปมาไอ้จ้าคิดว่าแต่ปูคำแก้วไม่กินลำต้นนะคะนี่ กินใบก่อน ลำไว้หลัง ลำไว้หลัง ตานห้าร้อยเลยปู บรรยากาศก็เย็นนะคะ ปู่คำแก้วก็ที่บ้านไฟไหม้นะคะแม่แม่บางท่านว่าทำไมปู่คำแก้วมาอยู่ที่นี่นะคะ บ้านปู่คำแก้วไฟไหม้นะคะ ก็เลยย้ายปู่คำแก้วมาอยู่ที่บ้านจินดานะคะ ที่บ้านพลายบัวทองนะคะ อยู่ด้วยกันอยู่นี่นะคะแม่มาทางนี้ อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ ว่าปู่คำแก้วหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะหนีร้อนมาพึ่งเย็น หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ ดูแววตาปู่คำแก้วว่าอย่าเข้ามาใกล้นะโทษโทษทางแน่ อย่าเข้ามาใกล้นะเด็กๆ ปู่กำลังกินอร่อยด้วย ดูท่าดูที่นอนของคุณปู่นะคะ โอ้คุณปู่นี่นอนเสียจนจนเรียบคุณปู่นอนตรงกลางบอกคุณปู่นี่ นอนตรงกลางนอนข้างๆคุณปู่นี่ คุณปู่จะเล่นลงเล่นน้ำสระก็ได้นะคะ น้ำสระนี่ มีแต่ผักตกชวา พอควานเอ้ยผักกาดผักตกชวาออกน้อยช้างมันจะได้เห็นน้ำมั่งนี่ ช้างมันจะได้เห็นน้ำจะได้เล่นน้ำ ทั้งสามบ่อแน่นหมดด้วยวัชพืชนะคะแม่เต็มไปด้วยวัชพืชเลย ทั้งสามบ่อบ่อนู้นพี่พลายบัวทองยังไม่ ปีนี้พี่พลายบัวทองยังไม่ได้ลงไป ทำความสะอาดบ่อเลยนะคะ ปีนี้ มาทางนี้โทยมาทางนี้ อยากเล่นน้ำก็เล่นได้ปู่คำแก้วอยู่ใกล้สระนะคะ อยากเล่นน้ำก็เล่นได้ เล่นโคลนก็เล่นได้นะคะ อยู่นี่สบายไม่ต้องระแวงรถไม่ต้องระแวงอะไรนะคะแม่ อยู่ที่นี่สุขสบายดีนะคะ หลับก็สบายนะคะ เพราะว่า เป็นที่โล่งฝั่งทางนี้ก็จะเป็นของฟานออสนะคะ ฟานออสอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ รั้วฟานออสนี่ทำอย่างดีเลยนะคะ ดูรั้วเขานะคะนี่ กะว่าช้างโยนไม้นี่ออกมาไม่ถึงถนนนะคะ แต่ถ้าโยนสูงก็ปลิวได้เหมือนกันนะคะ มาทางนี้ ทุยทุยทุยอีตา อุ้มอุ้มอุ้มอยู่ทางในอุ้มอุ้มกลับทางในอุ้มกลับเปิดเตกี้ อุ้มกลับได้กี่อุ้มกลับเปิดเตอุ้มกลับดิ่งเต ตู้จีตู้ปะทุบไอ้กูตู้ เออ ไงก็ฝากแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับครอบครัวพลายบัวทองด้วยนะคะ รักพี่พลายบัวทองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะแม่จ๋า กำลังใจให้ทุกท่านนะคะ เราเป็นช่องเล็กเนาะแม่เนาะช่องเล็กๆนะคะบางท่านก็ยังอาจจะไม่รู้จักช่องพลายบัวทองนะคะยังไงก็ฝากช่องพลายบัวทองช้างพิการขาหน้าด้านขวาด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกำลังใจให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ